สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 106 นะคะ วันนี้ก็มีพระหลวงปู่ศิลานะคะ สวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญปั๊มนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ อายุวัฒนมงคล79 ปีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ องค์นี้นะคะเลขโค้ด77 ด้วยนะคะ ตอกรอเรือรอลิงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 700 บาทนะคะ เป็นผิวสีเงินหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะยิ่งมียิ่งรวยๆนะคะ 700 บาทนะคะ รายการที่ 1 ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นผิวซาตินนะคะ เป็นผิวซาตินสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ผิวซาตินสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 600 บาทนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ยิ่งมียิ่งรวยๆนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 600 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขให้กับน้องได้เลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 รายการที่ 3 เป็นผิวสีเงินแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 3 เป็นผิวสีเงินแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 600 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 600 บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ มีโค้ดตอกมา 2 ที่แบบนี้เลยนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญปั๊มนะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญปั๊มนะคะ ราคา 600 บาทรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อนวะนะคะ เป็นเนื้อนวะหน้ากากสีทองแบบนี้เลย เป็นเนื้อนวะหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดอยู่ที่ 700 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 700 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ องค์นี้รายการที่ 4 นะคะ แจ้งหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ เป็นด้านหลังเป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหนือดวงต่อโค้ดแบบนี้นะคะ เหนือดวงนะคะ ต่อโค้ดสอสลาลอลิงมาแบบนี้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นล็อกเก็ตนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นล็อกเก็ตแบบนี้เลย เป็นล็อกเก็ตแบบนี้นะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่900บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่900บาทนะคะ รายการที่5นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญดวงดีลงยาแดงนะคะ เป็นเหรียญดวงดีลงยาแดงนะคะ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา500บาทนะคะ เหรียญดวงดีลงยาแดงนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นองค์พญานาคแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นองค์พญานาคสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวยันอักขระยันชัดเจนทุกตัวนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ต่อโค้ดมา2จุดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่500บาทนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นดวงดีลงยาเขียวนะคะ เป็นดวงดีลงยาเขียวนะคะ เนื้ออัลปาก้า หน้ากากสีทองแบบนี้เลย หน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีต่อโค้ดมา2จุดแบบนี้นะคะ หน้ากากสีทองนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ลงยาสีเขียวนะ รายการที่7นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา800บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8องค์นี้นะคะ เหรียญดวงดีลงยาสีน้ำเงินหน้ากากสีทองนะคะ เหรียญดวงดี ด้านหลังนะคะ เป็นองค์พญานาคเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่800บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา800บาทนะคะ รายการที่8ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เหรียญดวงดีลงยาสีเขียวนะคะ เหรียญดวงดีลงยาสีเขียวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าคมชัดนะคะพี่ หน้าคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญดวงดีนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ องค์ละ500บาทนะคะ องค์ละ500บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ เหรียญดวงดีลงยาสีน้ำเงิน เหรียญดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะ เนื้ออัปปาก้านะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่500บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา500บาทนะคะ ถ้าพี่ๆชอบรายการไหนนะคะ สามารถแจ้ง รายการน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นเนื้อผิวซาตินนะคะ รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเนื้อผิวซาตินนะคะ โชคเหนือเมฆนะคะ หน้าคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ผิวสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 400 บาทนะคะ ได้โค้ดสวยๆเลยนะคะ ได้โค้ดสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าโชคเหนือเมฆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพระยี่ก่อฮงนะคะ เป็นยี่ก่อฮงแบบนี้นะคะ เลขโค้ด169นะคะพี่ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ราคา 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสีเขียวเหรียญหลวงพ่อยืนแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 400 บาทนะคะ เหรียญนี้นะคะ ลงยาสีเขียวสวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญสีทองหน้ากากสีเงินเลยนะคะ เหรียญสีทองหน้ากากสีเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อยืนองค์นี้นะคะ น้องเปิดราคาที่ 500 บาทนะคะ น้องเปิดราคา 500 บาทนะคะ องค์นี้สวยๆเลยนะคะ เหรียญสีทองหน้ากากสีเงินนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อนวะลงยาแดงนะคะ เนื้อนวะลงยาแดงสวยๆแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 500 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 500 บาทนะคะ นวะลงยาแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการชุดนะคะ เป็นรายการชุดกรรมการแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 2,500 บาทนะคะ มีพระมา 3 เหรียญ 3 รายการนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์แรกนะคะ เป็นลงยาสีน้ำเงินนะคะ เลขโค้ดนะคะต่อมา 999 นะคะ 999 นะคะ องค์ที่ 1 นะคะ ชุดนี้นะคะเลขโค้ดจะเป็นเลขโค้ดตัวเดียวกันทั้งชุดเลยนะคะ เลขโค้ดจะเป็นตัวเลขโค้ดเดียวกันทั้งชุดเลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ เดี๋ยวค่อยๆส่องให้พี่ๆดูทีละองค์เลยนะคะ ค่อยๆส่องให้พี่ๆดูทีละองค์เลยนะคะ องค์นี้เป็นลงยาสีเขียวนะคะ องค์นี้เป็นลงยาสีเขียวนะคะ เนี่ยเลขโค้ดเขาจะตอกมา 999 นะคะ ทั้งชุดเลยนะพี่นะ ต่อโค้ดมา 3 ตัวแบบนี้นะคะ ราคา 2,500 บาทนะพี่นะ เก็บสะสมได้เลยนะคะชุดสวยๆเลยนะ เลขโค้ดสวยๆเลยนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ เป็นลงยาสีแดงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นลงยาสีแดงนะคะ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ 2,500 บาทนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรติดต่อน้องได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ